เดี๋ยวครับวันนี้ผมก็จะพามากราฟไอ้เจ้ายิมโนนะครับ อันนี้ก็เด่นหน่อสดมานะครับ นี่ ไม่ใช่ยิมโนนะครับไอ้เป็นโลบิเวียนะครับ โลบิเวีย นะครับนี้ก็กราฟจากหน่อสดหน่อเด็ดสดนะครับ อันนี้ก็เป็นตอสามเหลี่ยม ครับ เดี๋ยวพามากราฟเลยครับ มือใหม่ก็ทำได้นะครับ ง่ายๆทำตามคลิปได้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงกลาง เฉือนดู ตัดออกเลยนะครับ นี่สังเกตดูท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ปาดเจ้าไอ้ โลบิเวียนะครับ ปาดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับท่อน้ำเลี้ยงเขาจะอยู่ตรงกลางเหมือนกัน นะครับ จากนั้นก็เอาท่อน้ำเลี้ยงทั้งสอง ระหว่างตัวไอ้โลบิเวียกับ ตอสามเหลี่ยมนะครับ ไปประกบเข้ากัน เสร็จแล้วก็ใช้เทปใสนะครับล็อกไว้ ครับ นี่ครับ ก็ประมาณ1สัปดาห์นะครับ ถึงจะแกะออกมาดูได้นะครับ1สัปดาห์ก็ติดแล้วครับ ง่ายๆนะครับ มือใหม่ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ